อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิม Tmillionaire นะครับผมแล้ววันนี้ก็กลับมาพร้อมกับโอ้โหผมบอกเลยว่าพื้นฐานสุดๆเป็นยอดภูเขาของเซิร์ฟที่ผมจากมานะครับผมแต่เป็นพื้นฐานที่สุดสำหรับเซิร์ฟที่ผมมาอยู่ณตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือระบบ D-Unit นี่ทุกคนนะครับผมแล้วก็เอ้ยทุกคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวทำไมพี่เอาแรมอนขึ้นมานะครับผมปกติแรมอนมันจะเป็นวัตถุดิบในการทำก้าวข้ามระดับ 5 ไปเป็นระดับ 6 ใช่ไหมแต่ทีนี้ใน D-Unit นะครับผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งใน D-Unit นะครับผมแรมอนก็มีเจ้าตัว เขาเรียกอะไรมีเจ้าตัวของมันมีตัวของมันด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นน่าสนใจนะครับผมเรื่องนี้นะถ้าเจาะลึกเข้าไปเลยผมว่าทุกคนควรจะต้องทำแรมอนอย่างน้อย 1 ตัว เพราะว่าในทุกกิจกรรมนะครับผมจะมีการแจกแรมอนเป็นปกติอยู่แล้วนะระดับ 5 นะครับผมซึ่งทำง่ายที่สุดแล้ว และรองลงมาที่เราน่าสนใจจะทำ D-Unit ต่อคือระดับ 5 ต่อกัน เหตุผลที่ผมแนะนำให้ทำระดับ 5 เพราะว่า D-Unit นะมันจะมีเจ้าตัวทาน ไอ้เจ้าตัวข้ามก้าวข้ามนะจากระดับ 5 เป็นระดับ 6 ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นระดับ 4 เราจะก้าวข้ามตัวนี้ไม่ได้และ status ที่ควรจะได้เราก็จะไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นโอ้ผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะ อันดับแรกสุดเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือเพิ่งเล่นหรือมาจากเซิร์ฟไทยนะครับผมก็อันดับแรกสุดเลยผ่าน quest อโพให้ได้เพราะว่าเจ้าทูน่าแคท ที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะมันเป็นดันเก็บเวลที่ค่อนข้างจะดีทำง่ายนะ แล้วก็สามารถเหมาะผมว่าเหมาะสำหรับการเก็บ D-Unit นะครับผมเพราะว่า เลเวลสุดท้ายนะครับผมคือเราจะต้องเลเวลอ่ะ140เรามีกี่ตัวเราก็ต้องเลเวล140เท่านั้นนะครับผมและที่ผมบอกว่าเอ้ยทำไมแรมอนถึงน่าทำเพราะว่าเดี๋ยวผมลองให้ดูเอาติดกันเลยนะครับผมจากแรมอนมาเป็นอากูมอนนะอากูมอน ดูร่าง เห็นไหม มันมีร่างเยอะมากๆเลยที่เราจะต้องเก็บและ quest ที่ 3 ส่วนใหญ่นะครับผมให้เรามอง D-Unit เป็น quest หนึ่งเข้ามาเป็น quest ย่อยๆที่เราจะต้องทำนะเราจะต้องเก็บเวลเก็บสะสมร่างนะครับผม quest ที่ 3 ส่วนใหญ่จะเป็นการสะสมเจ้าตัวดิจิมอนให้ครบทุกตัวซึ่งตัวไหนยิ่งร่างเยอะยิ่งเก็บยาก จริงๆมันมีระบบ hacking นะครับผมจากตัว D-Unit เจ้าตัวนี้ D-Unit Hack นะครับผม Hacking ตัวเนี้ยจริงๆมัน hack ได้แต่ระดับสูงสุดที่เราสามารถ hack ได้นั่นคือระดับ 3S ธรรมดา ช็อกปะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้น 3S บวกนี่ 3S ธรรมดานะครับผมเพราะฉะนั้น 3S บวกเราจะไม่สามารถแฮกได้คือเราจะต้องหาไม่ว่าจะเป็นจากการสุ่มการได้รับไม่ว่าจะจากที่ไหนก็แล้วแต่นะเพราะนั้นก็ทำตัวที่ทำได้ง่ายๆผมแนะนำเลยก็จะเป็น1เลยแลมอนเนี่ยทุกคนควรจะมีนะครับผมเพราะว่าเรามี ทุกคนนะมีได้จากกิจกรรมอยู่แล้วใช่ไหมเราทำเก็บเวลเฉยๆแล้วก็ทำก้าวข้ามเสียเงิน5ทีเพื่อที่เราจะได้ status นี้ กลับมานะครับผม quest ย่อยๆผมขอ scope ขึ้นมานิดนึงนะก็คือเจ้าตัวแรมอนใช่ไหม quest ย่อยๆมันก็คือ1ครอบครอง2ร่าง ร่างที่2ของแรมอนอ่ะเป็นระดับ A บวกเราสามารถหาได้ หลังจาก เลเวล Tamer 140 หรือวันเสาร์ที่เรา on 4 ชั่วโมงณตอนนี้นะครับผมกิจกรรมนี้หมดก็น่าจะหมดตามไปด้วยนะ เราสามารถหาได้จากตัวนี้ นี่ Special Door นะครับผม มันจะชื่อ อยู่ข้างล่างเลย อยู่ไหนนะนี่ Scanel นะ <laughs> ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรนะผมอ่านผิดผมขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งมันก็อยู่ในนี้แหละเราสามารถหาได้ฟรีๆนะครับผมเริ่มเห็นความสำคัญของร่าง4แล้วนะครับผมทีนี้ใครที่เป็นผู้เล่นเก่านะครับผมก็จะได้เปรียบเพราะว่าร่างหลายๆร่างตัวหลายๆตัวเราปลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมอยากให้ ผู้ชมนอกจากมองความสำคัญของเรื่องซิลเจ้าตัวซิลตัวพวกนี้นะที่เป็น status พื้นฐานเรา ให้เราให้ความสำคัญเกี่ยวกับ D-Unit ไปด้วยนี่ นะครับผมเพราะว่าเราบวกถาวรไปเลยนะ เนี่ยเห็นไหมผมบวกอย่างอันเนี้ยผมได้บวกมาแล้ว50นะครับผมหลังจากครอบครองดิจิมอน2ตัว ก็คือ1คือแลมอนล่าง1และปลดล่าง2แค่นี้ได้เลยเห็นปะ ได้มานาเพิ่มมาละ50ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เริ่มเล่นใหม่นะครับผมก็อย่าลืมมาทำกันด้วยเจ้าตัว D-Unit ผมบอกเลยว่าดีดีจริงๆ นอกจากนี้ ถ้าเกิดว่าเราทำไปเรื่อยๆแล้วนะครับผมสะสมไปเรื่อยๆปุ๊บมันจะมีระดับขั้นไปต่ออีก เป็นเจ้าตัวเนี้ยเจ้าตัวพวกเนี้ย ซึ่งมันมี reward ให้เราด้วย <laughs> แต่ผมยังไปไม่ถึงนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราได้ reward เพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเรามาทำคลิปแยกคลิปย่อยกันอีกทีหนึ่งนะแต่ตอนนี้ก็ทำไปพร้อมๆกันนะครับผมอย่าลืมเอาตัวมาเวลกันด้วยเรามีไข่ระดับ5ตัวไหนที่แจกนะครับผมและเมื่อไหร่ที่มีไข่100วันมา เก็บทุกตัว เพราะว่าล่าสุดกระเป๋าเรามีที่เก็บกระเป๋าของส่วนไข่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกตัวเก็บไว้ยิ่งได้ 5 ยิ่งดีทำง่ายนะครับผมมาร่างครบง่ายๆนี่ ตัวนู้นตัวนี้เราก็ไล่ทำไปทีละตัว 2 ตัว status ของดิจิมอนเราก็จะเก่งจะโหดขึ้นไป ในระดับที่เทียบเท่ากับผู้เล่นเก่าได้อย่างแน่นอนนะครับผมยังไงถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมอย่าลืมมาทำตามกันด้วยแชร์เพื่อนๆดูนะครับผมใครที่ยังไม่ทำก็ไปทำกันไปโดนกันนะครับผมแลมอนอย่างน้อยต้องมาละ1นะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับผมกดติดตามแล้วก็เปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพราะว่าเวลามีคลิปใหม่ๆมีข้อมูลดีๆมีอัปเดตหรือมีไลฟ์จะได้ทันกับเพื่อนๆเขาไม่ตกข่าวนะครับผมยังไงวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย